สวัสดีครับผม guitarbasic.net นะครับวันนี้ก็จะมานะครับพูดถึงเรื่องราวของการ แกะคอร์ดนั่นเองนะครับหลังจากที่นะครับคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับผมพูดถึงการแกะโซโล่ไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาในส่วนของการแกะคอร์ดกันดูนะครับจริงๆนะครับคอร์ด เพลงที่ ได้ยินบ้านเราเนี่ยนะครับก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับกลุ่มคอร์ดก็จะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเป็นกลุ่มคอร์ดง่ายๆนานๆนะครับจะเจอกลุ่มคอร์ดแปลกๆสักทีหนึ่งนะครับวิธีการในการแกะคอร์ดก็คือนะครับเราต้องพยายามแกะให้ได้นะครับสัก นะครับ1คอร์ดก่อนโดยเฉพาะคอร์ดที่เป็นคอร์ดคีย์นะครับ หรือว่าเป็นคอร์ดหลักของกลุ่มนะครับหรือว่าเป็นคอร์ดหัวหน้ากลุ่มนั่นเองนะครับ อย่างกลุ่ม C นะครับสมมติเราแกะได้แล้วนะครับเราเจอแล้วนะครับว่าเอ๊ะนี่แหละ นะจะต้องเป็นนะครับกลุ่มคอร์ด C แน่เลยนะครับ เราสามารถที่จะเดาได้เลยนะครับว่านะครับ คอร์ดที่เหลือนะครับมันจะอยู่ในกลุ่มแน่นอนนะครับ กลุ่มคอร์ด C ก็จะมี D minor นะครับ E minor F G นะครับ A minor นะครับ คอร์ดก็จะวนๆเวียนๆอยู่นะครับแถวๆนี้แหละครับอาจจะขาดคอร์ดใดคอร์ดหนึ่งไปหรือว่าอาจจะมีครบทั้งหมดเลยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วคอร์ดของเพลงนะครับที่เราได้ยินกันเนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 นะครับ6คอร์ดนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือเฉลี่ยนะครับ โดยประมาณนะครับ นอกจากเพลงบางเพลงที่ทำการเปลี่ยนคีย์นะครับมีการเปลี่ยนคีย์หรือลดคีย์อันนั้น นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้เอาหลักๆก่อนนะครับ ถ้าเราแกะได้นะครับในส่วนของคอร์ด D นะครับ พบว่าคอร์ด D เนี่ยน่าจะเป็นคอร์ดที่เป็น ตัวคีย์แน่เลยนะครับ คีย์ D แน่เลยนะครับ คีย์ D ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ E minor นะครับ F sharp minor คอร์ด G คอร์ด A นะครับแล้วก็คอร์ด B minor นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้เราจะมั่นใจได้อย่างไรนะครับว่าเอ๊ะคอร์ดที่เราแกะได้นั้นนะครับมันเป็นคอร์ดที่เป็นคอร์ดหลักนะครับส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือเริ่มต้นเพลงก็ใช้เลยนะครับเริ่มต้น intro เริ่มต้นของนะครับ verse 1 หรือไม่ก็เป็นคอร์ดแรกของครับในส่วนของท่อนฮุกนั่นเองนะครับ โดยส่วนใหญ่จะนิยมนะครับใช้นะครับแต่ก็มีนะครับหลายๆเพลงอีกเหมือนกันที่ไม่ได้ใช้นะครับคอร์ดที่เป็นคอร์ดคีย์หรือว่าคอร์ดหลักเนี่ยนะครับเริ่มต้นหรือว่าขึ้นเพลงก็มีเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะมีนะครับ ถ้านะครับเรา พบแล้วนะครับว่าเอ๊ะมันต้องมีคอร์ดนี้แน่เลยนะครับแต่เราไม่แน่ใจว่าคอร์ดนี้นะครับใช่คอร์ด นะครับที่เป็นคอร์ดคีย์หรือเปล่านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับให้เราทำการหาคอร์ด ที่เหลือต่อไปนะครับเพิ่ม 1-2 คอร์ดมาช่วยเสริมนะครับ เช่นสมมุติว่านะครับ ผม นะครับพบว่าเอ๊ะ คอร์ด มีคอร์ด C แน่ๆเลยคอร์ดเนี้ยเป็นคอร์ด C แน่ๆเลยมีคอร์ด C อยู่แน่ๆเลยนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเอ๊ะ มีคอร์ด D ด้วย นะครับไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแล้วจะเป็นคีย์ C หรือคีย์ D ล่ะทีนี้นะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้ามีคอร์ด C กับคอร์ด D อยู่ด้วยกันนะครับเขาก็จะนะไม่ใช่ทั้งคีย์ C แล้วก็คีย์ D นะครับ ถ้าเราหาเพิ่มนะครับปรากฏว่าพบคอร์ด E minor ด้วยนะครับเราก็จะมีนะครับ ตารางเดี๋ยวผมขึ้นให้อยู่แล้วนะครับตารางนี้นะครับ อ้าวมี C มี D มี E minor อ้าวมันอยู่ในกลุ่มคอร์ดไหนมันอยู่ในกลุ่มคอร์ด G นี่นาใช่ไหมครับผม เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นกลุ่มคอร์ด G นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีคอร์ด G A minor B minor C D แล้วก็ E minor ประมาณนี้นะครับ คอร์ดก็จะวนๆเวียนๆตามนี้นะครับคอร์ดเพลง พื้นฐานบ้านเราที่ไม่ใช่คอร์ด advance มากนักไม่ใช่เพลงที่นะครับมีความซับซ้อนมากนักนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเครื่องมือนะครับในการทำมาหากินในการแกะคอร์ดของเรานะครับ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับคุณนะครับอาจจะนะครับเผลอไปว่านะครับ ลืมนึกไปว่า เพลงบางเพลงเนี่ยนะครับเขาทำการ ลดคีย์หรือว่าลดคอร์ดลงนะครับอาจจะเป็นครึ่งเสียงนะครับ เวลาคุณแกะไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะทะแม่งทะแม่งนะครับ ปกตินะครับคอร์ดที่เป็นคอร์ด G ใช่ไหมครับ คอร์ด G คอร์ด G A minor นะครับแต่พอคุณแกะไปแล้วเนี่ยนะครับคุณมีความรู้สึกว่านะครับ คอร์ดที่คุณแกะนะเอ๊ะ มันเป็นคอร์ด F sharp ครับ จากคอร์ด A minor ใช่ไหมครับ จากคอร์ด A minor นะครับ ก็กลายเป็นคอร์ดนะครับ G sharp minor นะครับ จากคอร์ดนะครับ B minor นะครับ ก็กลายเป็นคอร์ด B flat นะครับ B flat minor ครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันทะแม่งทะแม่งแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่าอ๋อ เพลงนั้นเขาทำการลดคีย์ลงไปนะครับครึ่งเสียงแน่นอนนะครับ จริงๆแล้วนะครับก็คือในเพลงเนี่ยนะครับเขาจับคอร์ด G นะครับเขาเล่นกลุ่มคอร์ด G เลยนะฮะ A minor นะครับพวกนี้นะครับ B minor C D แต่ว่านะครับเขาทำการ ลดเสียงนะครับ กีตาร์หรือว่าลดเสียงดนตรีลงไปนะครับเพื่อนะครับให้มีการลักษณะรูปแบบการเล่นคอร์ด นั้นๆไว้นะครับเช่นมันอาจจะเป็นนะครับการเล่นนะครับ การเล่น sus 2 นะครับ sus 4 นะครับของคอร์ด D เป็นต้นนะครับ เขาต้องการที่จะรักษา pattern นี้ไว้นะครับเขาก็ลดคอร์ดลงมาหรือนะครับเสียงนักร้องนะครับเสียงไม่ถึงเขาก็ลดลงมานะครับ อันนี้ข้อควรระวังนะครับ ถ้าเจอในลักษณะของการลดคอร์ดก็ไม่เป็นไรนะครับให้เราทำการเทียบกับตารางคอร์ดนะครับแล้วเราก็จะเจอเองนะครับ แต่ถ้าเกิดคอร์ดนั้นๆนะครับเพลงนั้นๆเขาเพิ่มเสียงขึ้นไปแหละนะครับซึ่งเจอน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่จะลดนะครับแต่ถ้าเจอก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็มีนี่นะครับอุปกรณ์เสริมนะครับ คาโป้นะครับพกไว้นะครับ เราก็เพิ่มเสียงกีตาร์ของเรานะครับเข้าไปนะครับ เพิ่ม แล้วก็เทียบเอานะครับ สมมติว่านะครับเพลงบางเพลงเนี่ยนะครับเขามีการปรับคีย์เสียงขึ้นนะครับ เขาอาจจะเป็นการฟอร์มคอร์ด C นะครับแต่ว่าเขาเพิ่มเสียงขึ้นไป1เสียงนะครับ เสียงที่ออกมาจะเป็นคีย์ D แต่ว่าคอร์ดที่เขาใช้เนี่ยนะครับจะเป็นคอร์ด C นะครับเราก็ใช้คาโป้ทาบลงไปนะครับ นะครับ fret ที่2เอาไว้อย่างนี้นะครับแล้วเราก็เล่น C นะครับคีย์ก็จะออกมาเป็นคีย์ D อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเจอนะครับ แต่นะครับพยายามหานะครับ เพลงที่แบบว่านะครับ ง่ายๆก่อนแล้วกันครับ เพลงนะครับที่ผมจะแนะนำนี้นะครับถ้านะครับ ท่านใดนะครับ ยังไม่เคยเล่นหรือยังไม่เคยแกะนะครับ ให้รีบไปแกะนะครับ การแกะคอร์ดเพลงที่จะแนะนำนะครับคนมีเสน่ห์นะครับของพี่ป้าง ถ้ารู้คอร์ดแล้วก็ไม่เป็นไรครับเอาอีกเพลงหนึ่งนะครับไม่ผิดหรอกเธอของวง Seven Day Crazy นะครับ ไม่ผิดหรอกเธอ Seven Day Crazy นะครับแต่ถ้าเกิดเล่นแล้วรู้คอร์ดแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเอาอีกเพลงหนึ่งนะครับ เรื่องของวันพรุ่งนี้นะครับของ Slow นะครับเรื่องของวันพรุ่งนี้นะครับของ Slow นะครับ แต่ถ้าเกิด รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ายังไม่รู้นะครับ3เพลงที่กล่าวมานะครับก็ ทำการฟังแล้วก็ฝึกแกะคอร์ดได้เลยนะครับ ใบ้ให้นิดนึงว่าเป็นคอร์ดไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีเพลงนะครับนี่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตคุณแอดคาราบาวแล้วกันนะครับ ชื่อว่าเพลงนะครับพ่อภูมิพล เพลงพ่อภูมิพลนะครับเพลงนี้ถ้าใครยังไม่เคยฟังนะครับก็ไปฟังเพราะว่า แกะนะครับแต่ห้ามดูคอร์ดก่อนนะครับเพลงที่ผม พูดมานะครับแล้วก็มีเพลงรักเดียวของคุณปูพงษ์สิทธิ์ด้วยนะครับทั้งหมด 1 2 3 4 5 เอา 5 เพลงนี้ก่อนนะครับถ้ายังไม่เคยฟังเพลงพวกนี้นะครับอย่าไปดูคอร์ดนะครับอย่าเพิ่งไปดูคอร์ดนะครับให้ลองนะครับเล่นกีตาร์ดูก่อนพยายามแกะดูก่อนนะครับ ฝึกแกะคอร์ดดูก่อนนะครับเพราะว่าคอร์ดที่ใช้เนี่ยนะครับถือว่าไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับ ให้เราทำการแกะคอร์ดไปนะครับ อย่างเพลงบางเพลงถ้าเกิดเราฝึกแกะคอร์ดมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ อย่างเดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับ อย่างเพลงนี้นะครับ เพลงของวงแอลกอฮอล์นะครับ คือให้ลองทำการฟังไปเรื่อยๆนะครับทั้งเพลงก็ได้นะครับแล้วพยายามฟังคอร์ดที่เป็น ต้นเพลง นะครับ ขึ้นนะครับท่อนแรกหรือว่าขึ้นท่อนโซโล่ ขึ้นท่อนฮุกอะไรพวกนี้ฮะเราจะเจอคอร์ดที่เป็นคอร์ดคีย์มันจะง่ายหน่อยนะครับ ค่อยๆหาไปนะครับแรกๆไม่ต้องไปรีบไปร้อนนะครับ
พูดจาจะจ้าอ่อนหวานอ่อนน้อมไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอได้แน่นอน รักเธออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นจนเธอต้องยอมยอมให้พร้อมไปทุกๆอย่างแล้วเป็นไงไอ้คนที่บอกว่ารักที่มันจริงใจเสมอมาเอา
ไม่ต้องไปรีบนะครับ อันนี้ผมเดาก่อนนะฮะ น่าจะเป็น A นะครับ น่าจะเป็นกลุ่มคอร์ด A
พูดจาจาจาอ่อนหวานอ่อนน้อมไม่ยอมให้ใครมาทำร้าย
นะครับเพลงนี้ผมเดาว่านะครับ เขาเป็นเพลงอะไรนะเพลงเสร็จแล้วของวงแอลกอฮอล์นะครับเดาว่าเป็นกลุ่มคอร์ด A นะครับ ผมก็จะนะครับมาดู เฉลยนิดนึงครับ นะครับ ขอใช้อุปกรณ์นิดนึงนะครับระหว่างนี้นะครับ ไป เดี๋ยวนี้มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็สะดวกสบายนะครับ search Google นะครับ search ว่าคอร์ดเพลงนะครับ search ว่าคอร์ดเพลงนะครับ คอร์ดเพลงเสร็จแล้ว นะครับก็จะอยู่ในกลุ่มคอร์ด A ครับ เขามีมี A นะครับ F sharp มีคอร์ด D คอร์ด E ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับจากนั้นเราก็มาแกะละเอียดอีกทีนึงนะครับ
พูดจาจาจาอ่อนหวานอ่อนน้อมไม่ยอมให้ใคร
นะก็เป็นลักษณะนี้นะครับผมก็ ต้องอาศัยนะครับ
มาทำร้าย
การฝึกฝนความอดทนนะครับ
เธอได้แน่นอน
ฝึกจนชำนาญนะครับเดี๋ยวมันก็จะได้เองนะครับกลุ่มคอร์ดมันก็จะวนอยู่แถวนี้นะครับ
รักเธออย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นจนเธอต้องยอม
ไปไหนไม่ไกลหรอกนะครับยังไงก็ สู้ๆนะครับอย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับถ้าเป็น Facebook ก็
ยอมให้พร้อม
facebook/guitarbasic.net หรือจะเป็นเว็บไซต์ก็ www.guitarbasic.net นะครับวันนี้ก็ต้อง
ไปทุก อย่าง นั้นเป็นไงไอ้คนที่บอกว่ารักที่มันจริงใจเสมอมา
ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ